ที่เห็นอยู่นี้นะคะเพื่อนก็จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนใบสวยใบงามนะ นี่เขาเริ่มแทงหลอดนะคะ ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ กับสูตรนี้นะคะเพื่อนหาของได้ใกล้ตัวนะคะเพื่อนมาบำรุงนะคะเพื่อนทำให้ใบเนี่ยเขาใบสวยใบงามนะคะ อย่างที่เห็นแบบนี้เลยจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องน้องนุ้ย Channel จ้า วันนี้นะคะเพื่อนนุ้ยจะมาบอกสูตรและเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ หาของใกล้ตัวนะคะ ในการบำรุงบอนสีนะคะ เพื่อนให้เขาใบใหญ่ใบยักษ์ใบสวยใบงามนะคะ รวมไปถึงสีนะ สีสันก็สดใสอย่างที่เห็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อน มาดูกระถางตะละแม่กุสุมานะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม แตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะเพื่อนและสีนะ สีของเขาเนี่ยสีแดง สีสวย สีแจ่มแบบนี้เลยนะคะเพื่อน การบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะเพื่อนก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเลยนะ ที่นุ้ยมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ มาบอกเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อนบำรุงให้ใบเขาสีสวย ใบใหญ่ลำต้นแข็งแรงนะคะ อย่างที่เห็นแบบนี้เลยค่ะ แต่ละแม่กุสุมานะคะ ใบใหญ่มากๆจริงๆนะคะเพื่อน เอาละค่ะเพื่อนจะเป็นสูตรไหนจะเป็นวิธีแบบไหนนะคะ เพื่อนก็ติดตามรับชมนะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนที่เพื่อนจะไปติดตามและรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยจ้า ไปค่ะเพื่อนเราไปดูวิธีทำแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และสิ่งที่นุ้ยใช้ในวันนี้นะคะเพื่อนก็จะเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้เลยนะคะเพื่อนและสิ่งที่นุ้ยจะเพิ่มเติมนะคะเพื่อนที่นุ้ยจะบอกเคล็ดลับนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้นะ รู้ถึงการใช้ของใกล้ๆตัวนะคะเพื่อนนุ้ยก็จะเพิ่มเป็นสิ่งนี้ค่ะ เพื่อนๆค่ะสิ่งนี้นะช่วยทำให้ต้นบอนสีของเรานะคะ ใบสวยใบงามนะคะเพื่อนมีสีสันที่สดใสนะคะเพื่อนและสำหรับสิ่งนี้นะคะเพื่อนก็จะเป็นเครื่องดื่มปรุงสำเร็จรูปนะคะเพื่อนใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะสำหรับสิ่งนี้นะช่วยในเรื่องของการบำรุงใบนะคะบำรุงใบนะให้กับต้นบอนสีของเรา ให้เขามีสีสันนะคะ มีสีสวยมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ ในตัวนี้นะคะก็จะอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุโปรตีนแคลเซียมนะคะเพื่อนมีทั้งนมโกโก้แล้วก็มอลต์นะคะเพื่อนสามารถมาบำรุงให้กับต้นไม้ของเราได้ค่ะ และอย่างที่2นะคะนุ้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเพื่อนใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เลยจ้าสำหรับในตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นนะคะ ที่ทำให้เกิดการสร้างรากได้เร็วขึ้นนะคะ แตกกอแตกหน่อได้เร็วนะคะเพื่อนสำหรับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะหรือว่าผงชูรสมาอย่างที่3นะนุ้ยจะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อนตัวนี้ก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะทำให้ต้นบอนสีของเรานะคะเพื่อนใบสวยใบงามนะแล้วก็บำรุงนะคะบำรุงเรื่องของลำต้นรากนะคะ ให้เขาแข็งแรงอีกด้วยค่ะ มาสิ่งสุดท้ายนะคะเพื่อนนุ้ยจะใช้เป็นตัวน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวนี้นะคะถ้าเพื่อนไม่มีนะไม่เป็นไรนะคะเพื่อนใช้นมแทนก็ได้นะหรือว่าเป็นน้ำสะอาดก็ได้เลยนะคะสำหรับในตัวของน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนก็จะมีวิตามินรวมมากมายนะคะ ช่วยเร่งให้ต้นไม้ของเรานะคะ แข็งแรงเจริญเติบโตแล้วก็มีใบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะสี่อย่างนี้นะคะเพื่อนที่นุ้ยจะบำรุงนะคะทำให้ใบเขาเนี่ยมีสีสดสีสันสดใสนะคะเพื่อนใบใหญ่ใบงามนะใบยักษ์อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อต้นคลิปเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนเรามาดูอัตราในการผสมกันเลยนะคะ นุ้ยก็จะเริ่มจากการใส่ของแห้งนะ นุ้ยจะใช้ตัวเครื่องดื่มปรุงรสนะคะเพื่อนเครื่องดื่มปรุงรสนะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นุ้ยจะใช้อยู่ที่ครึ่งซองนะคะเพื่อน ให้เพื่อนๆกะปริมาณขนาดแต่ละกระถางของเพื่อนๆเลยนะคะ ใช้มากใช้น้อยเพื่อนๆเพิ่มลดอัตราส่วนลงได้นะ นุ้ยจะใช้อยู่ที่ครึ่งซองนะคะ ครึ่งซองนุ้ยกะไงเดี๋ยวโอเค เนี่ยค่ะ ผสมลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะเพื่อนนุ้ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ถ้วยนะ โอเคนี่ครึ่งซองนะคะ เสร็จแล้วนะคะนุ้ยจะใช้ตัว โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเพื่อนนุ้ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนชานะคะ ประมาณนี้เลยนะกะเอานะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเครื่องดื่มชูกำลังนุ้ยจะใช้อยู่ที่1ฝาจ้า ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะเพื่อนเราก็ทำการคนนะคะเพื่อนคนให้ส่วนผสมนะเข้ากันเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะเพื่อนเราก็จะได้ปุ๋ยนะคะเพื่อนที่ช่วยบำรุงใบนะให้กับต้นบอนสีของเรานะคะเพื่อนนี่คนให้ละลายเลยนะคะเพื่อน ที่เกาะกันเป็นก้อนๆแบบนี้นะก็ให้คนให้ละลายเลยนะคะ สูตรนะคะเพื่อนสูตรที่มีในคลิปนะคะเพื่อนที่มีใน ที่นุ้ยบำรุงไว้นะคะเพื่อนสามารถเลือกเอาได้เลยนะคะเพื่อนเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะใครสะดวกสูตรไหนชอบสูตรไหนนะคะเพื่อนสามารถเลือกได้เลยนะบำรุงนะคะเพื่อนค่อยๆบำรุงไปนะอย่าบำรุงเขาเยอะนะคะเพื่อนจะเป็นผลเสียนะคะต่อต้นไม้ของเราได้ค่ะ โอเคเมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะเพื่อนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะนุ้ยก็จะเตรียมน้ำนะคะเพื่อน ขยับหน่อยนะ นุ้ยก็จะเตรียมน้ำสะอาดนะคะอยู่ที่ประมาณ5ลิตรนะคะเพื่อนแล้วก็ตัว ปุ๋ยนะคะเพื่อนที่เราผสมเสร็จเมื่อกี้นะ เมื่อละลายหมดแล้วนะคะเพื่อนเราก็จะเทนะคะลงไปในน้ำ5ลิตรนะจ๊ะ เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งเลย และนี่นะคะเพื่อนก็จะได้ปุ๋ยนะคะเพื่อน ปุ๋ยน้ำนะคะเพื่อนที่เราทำเองแบบง่ายๆเลยวิธีนี้นะคะวิธีนี้นะช่วยบำรุงนะคะให้กับต้นบอนสีของเรานะมีใบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆยังไงก็ลองไปทำกันดูเลยนะคะเอาละค่ะเพื่อนเราก็ไปรดนะคะให้กับต้นบอนสีของเราได้เลยจ้า โอเคไปเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนขาเรามาบำรุงนะคะให้กับกระถางต้นนี้เลยค่ะเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนนี้ค่ะเราก็รดให้ชุ่มๆเลยนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กนะ บำรุงแบบนี้นะคะนุ้ยจะบำรุงอาทิตย์ละ1ครั้งเองนะคะเพื่อน มาที่ตะละแม่กุสุมานะคะเพื่อนบำรุงไปเลยจ้า รดให้ชุ่มๆไปเลยนะคะเพื่อน ใบใหญ่มากใบสวยใบงามนะคะเพื่อนอย่างที่เห็นแบบนี้เลย เติมให้เขาอีกนิดนึง นี่ค่ะรดไปให้ชุ่มๆเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำสูตรนี้กันดูได้นะคะเพื่อนบำรุงอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะเพื่อนเอาละค่ะเพื่อนคลิปนี้นะนุ้ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ